ครับวันนี้บ่าวหวัน ก็จะพาไปเที่ยวเมืองลาวนะครับแขวงสาละวันเมืองสาละวันนะครับ ไปดูวิถีชีวิต อาชีพหรือ SME อีกอย่างหนึ่งของ เมืองสาละวันนะครับเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ธุรกิจครอบครัวที่มีชื่อของแขวงสาละวันอีกอย่างนึงคือต้มเหล้านะครับ ไปดูกรรมวิธีต่างๆนะครับ อันแรกนี่ก็คือการเอาข้าวนี่แหละครับ ปลายข้าว ล้างครับ มาล้างก่อนเอามาแช่ไว้ก่อน คือหมัก แช่นะเรียกแช่แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ อันนี้บ่าวหวันก็มาถึงเมืองสาละวัน อยู่ที่บ้านบึงไทรนะครับตอนนี้ นี่ครับขั้นตอนก็เอาพอล้างเสร็จแช่สักพักก็เอามานึ่งนะครับ เอามานึ่งให้สุกก่อน ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับในขั้นตอนคร่าวๆ ก็ลงมือเองนะครับวันนี้ ทั้งถ่ายทั้งทำเองนะครับ หมักเองเลย ถ่ายเองทำเองนะครับ ลงมือทำเองแล้วครับ หมักเหล้าเองกัน รอจนข้าวสุกนะครับ สุกพอสุกได้ที่ก็จะเทออกมาเลยครับ นี่เทออกมาแล้วนะครับ ก็ได้เป็น ข้าวที่สุกแล้วนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์ถ้าตอนไหนวัตถุดิบถูกก็ ข้าวเปลือกถูกข้าวสารถูกก็เอาข้าวสาร ข้าวเหนียวถูกก็ข้าวเหนียว ใส่กันแต่รสชาติอาจจะต่างกันนิดหน่อย ก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ทิ้งไว้ให้ข้าวเย็นก่อนแล้วก็มาบรรจุถังกัน คราวนี้บรรจุลงถังกันนะครับ เป็นถังหมักนะครับเนี่ยใช้ถังหมัก ในขั้นตอนนี้ก็ต้องมีการชั่งกันด้วยนะครับ ต้องลงตาชั่งกัน ใส่ถังหมักไว้ ในส่วนนี้ก็ถังนึงก็10 กิโล นะครับ10กว่าๆนี่นะครับประมาณ10 กิโล
เราไม่ต้องแม่
ก็เอาน้ำใส่ครับ พอข้าวใส่แล้วก็เอาน้ำใส่
ก่อนมันก็ ทักของฟิวกะ ใจลูกได้ ใจลูกได้ลูก ไว้หันนาทีร่างเป็นๆเนาะ
วันนี้มีคนช่วยพากย์ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น
ก่อนว่าร้านซอยร้านซอย
ยีสต์นะครับที่ใช้หมัก
ก็ได้นั่ง
ใช้ยีสต์ของเวียดนามครับตัวนี้
มันแต่ละร้านก็เป็นเลย
ตราช้างคู่ บ่าวลงมือเองเลยครับวันนี้ จัดเตรียมที่เองลงมือเองเลย ตอนนี้มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยครับมีคนมาช่วยพากย์ด้วย อันนี้ช่างเสร็จก็เอามาลงเลยครับ จัดเรียงให้เรียบร้อย ขั้นตอนไปก็เติมน้ำนะครับ เอาใส่เหล้าก่อน ใส่ยีสต์ก่อนนะครับใส่ยีสต์แล้วก็ค่อยเติมน้ำยีสต์หนึ่งถุงนะครับ ต่อหนึ่งถังก็หนึ่งถุงหนึ่งถุงจะมีถุงเล็กๆสีแดงๆอยู่ข้างในซองนั่นอีกทีหนึ่ง เป็นยีสต์หมักเหล้า วันนี้ลงมือเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะๆพี่ๆน้องๆครับติดตามช่องบ่าวหวันได้นะครับ ตามช่องทางที่ มีอยู่นะครับ ทางช่อง YouTube ก็ช่องบ่าวหวัน Facebook ก็วิชิตเดชา หรือทางเพจ Facebook ก็บ่าวหวันครัวใต้ครับอย่างนี้ครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ มีสาระความรู้บันเทิงไม่บันเทิง ก็มาเสนอ ให้ท่านผู้ชมดูเพลินๆหรือไม่เพลินก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำพอประมาณนะครับเกือบเต็ม เกือบเต็มคุเกือบเต็มถัง ก็เป็นอาชีพหนึ่งของสปป.ลาวนะครับ เป็นอาชีพที่ ไม่ผิดกฎหมาย ของประเทศลาวไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าของไทยตอนนี้ยังผิดอยู่ รัฐบาลหน้าไม่แน่นะครับอาจจะมีวิสาหกิจชุมชน SME ต้มเหล้าขาวก็ได้นะครับ ก็รอฟังนโยบาย ของแต่ละพรรคกันต่อไปครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ การหาเสียงก็เต็มที่อยู่ครับประเทศไทยก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วครับ ในเดือน พฤษภานี้ ครับก็เติมน้ำเสร็จก็ เติมน้ำพอประมาณนะครับเกือบเต็ม กะกะกัน โอ้โหผู้ช่วยก็เอฟเฟกต์เต็มที่เลยครับ อันนี้นะครับมีผู้ช่วยภาคด้วยนะครับวันนี้ ก็คนกันนิดหน่อยครับเพื่อให้ หัวเชื้อเข้าทั่วถึง พอเสร็จขั้นตอนนี้ก็เก็บไว้ครับหมักไว้ประมาณ7วันนะครับแล้วก็ค่อยต้มกันอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จประมาณคนเสร็จก็ปิดฝาหมักไว้ประมาณ7วันก็มาดูหน่อยว่ามีฟองหรือว่ามีเชื้อ ได้หรือยัง
5 ถึง 7 วัน
5-7 วันก็มาเช็คกันอีกทีหนึ่ง5วันก็เช็คดูว่ามี เชื้อได้หรือยัง ก็ประมาณ ไม่เกิน7วันก็สามารถต้มเหล้าได้ คนเรียบร้อยก็ปิดฝา รอวันต้มครับ พอเสร็จ ขั้นตอนของการหมักนะครับตอนนี้ ก็รอต้มอย่างเดียว เมื่อครบ 5-7 วัน ก็ลงหม้อกันเลยเดี๋ยวเราไปดูหม้อต้มกันนะครับ หม้อต้มก็มีที่สำคัญสำคัญอยู่ก็3ส่วนนะครับ ครับก็มีส่วนหม้อต้ม แล้วก็หมอนแล้วก็หม้อขาง หม้อต้มนี้ไว้ใส่ เหล้า แล้วก็หม้อขางก็ใส่น้ำ นี่ก็มาต้มแล้วก็จะออกเป็นน้ำเหล้าอย่างนี้นะครับ
ยังบ่ได้อัน
ก็ติ้ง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 ใส่กิ๊บ
ไปเอามาถ่ายรูปใส่ห่อ
50% อัพนะครับไฟลุกวาบวาบเลยแหละครับ ในส่วนที่เหลือก็เป็นขี้เหล้านะครับนี่ก็ ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับขี้เหล้าเป็นใช้เลี้ยงสัตว์กัน ส่วนมากก็เป็น อาหารหมูครับเลี้ยงหมูเพราะเป็นที่นิยมกัน ในละแวกนี้นะครับ ครับก็เป็นเสร็จขั้นตอนนะครับเมื่อได้ ผลิตภัณฑ์มาแล้วก็เตรียมส่งตามร้านขายปลีกทั่วไปนะครับ ตามที่เขามาสั่ง อย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องบ่าวหวันครัวใต้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ